เนี่พ่อแ่มานอนเลพ่ออย่างเบื่อนมา้าวเมยพูอย่ามันมีลป่่มมีแต่อยามันเทล้วงปเรยเน้อว่ามีแค่มีแค่อยู่อมันจะอยู่นาพูเมอ์น้าพูเอรอฮะน้าพูเออเออพูว่ะเออนาพูวนพูไม่นด้นอนบ้าเนีนาอยู่น้าพูเอพูมันเลี้ยงให้บ่เอ้ยมันอย่ามันะอยู่เมยอ 在吵，咦，为我没进来？婆婆，婆婆也没妈在，婆婆多吗？

ว่านายจลอบ้ายมันอช้มือดังพอเอ้ยใม่ใยย่าพัวเโอเคแต่เนี่ยหมูตะคอนนี่เอาูถั่เอาูถั่เอาใช่หมูตะคอนี่เดไปยาตะคอนนี่เรา่เะปมื่มเอาบือเคว้าดูติดเล็ค้ดียาเออเน้ลียภาษกัเดี๋ยวเด้ยไมียนาดีวลอ่าเรจะบงเนาเดี๋ยวเใชมือจังออมีผี้กูมือใช้ก็้ยนาสัวาหอะตะคอนนี่เดาสัวเลมาขึ้นแล้วก็เออมาขึ้นแล้วก็เ่เพราะ่

วบอวบอวุลีองฮะวบอเอเอนอเทรลอนอเท่เยยนก่นลิต้ันบเชอเลฮะเอเอ๋สไม่าอยนมุตคนนี้สม่ใัวนมุสยาเนนมุดูสิโนยามดูมอบอยูเนลินลีบชาอยอย เอเนี่ยพ่อเ่นมานอนเล่พ่ออย่าเบื่อนํมาความือพูอย่ามันมีลวงเปลือมีแต่อย่างมันถีล้วเลเดยม่นป็นไเอสิไม่ใด้ยกแามหมุดอเดีนหมอมเอาคู่ันี่้นะเดี๋ยวใจสู้ก็แล้วก็วันนี้นี่นีู่นวยน่าจะก่อนสีอไหมอ๋ออ๋อขนข้างัเลยขไปัวเนอไปสุดไปมาทักกูนึน่หมน่หมูเอาคุณได้น่ะน่ะน่

ไม่รีนีเช้แต่เล่ฮะตยาเดมาน่อยู่อรอยู่มาขี้ตาเนี่ยม่เดกตนไเด็กสนักาเดบาลนองมันล้นมาล้วนนี่ใช่ไมฮะเออบาลยะไปทีเลบุมาตันเอยู่นพอปัสีแล้วมีค่เนียอยู่อะไรอยู่อย่าพูดไม่อาคว้าไม่อะคว้าไม่อคว้านย่าพูล่าถาแต่เมือไร่บาลอยู่เมะกูนี่เดกจะเอาโชนักตะขนนี่กูนี

ကြိုးရိုးကတော့လာနေကေလာဘာမမင်းလည်းကျေယုံဟုတ်អអនៅទូអាយ៉ាឡូនណະនៅទូណត់ទុលណະយោဟឺឡំខេណកៃឡូនណະមីឈិលតែលទីយោណយោ